วิดีโอนี้มีเนื้อหาภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ดีตีนแดง ลูกเล็กเด็กแดง ควรดูพร้อมผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก ขอบคุณครับ
มาทุกตาเลย
เต็มที่ครับ แหม อะไรวะน่ะ เฮ้ยเอาขึ้นมาอุ้ยของดี เฮ้ย ปลาไหลโมเล อุ้ย
ประหลาดอีกแล้ว
ปลาไหลโมเล
ผมก็โดนคุณต๊อก
เฮ้ยโดนมึก ดี ดีรุด ใช้สวยขึ้นมาหน่อย สักเหลืองสักเหลือง โอ้ย ตัวใหญ่เลย
กินถูกคันเลยนะ
โอ้ย ดีเด้
ใส่เอ็นไม่เหลือขาด
เรียบร้อยใส่เอ็นเรียบร้อยอีก อีแพ้สวย อ๋อ ขอขี้ไหม มาอีกหนึ่งแต้มโอ้ย
อาจารย์
โดนนะ
มาอะไร
อะไรไม่รู้ไอ้ หางเหลือง เหยียบเป็นเหยียบเป็น ตอนนี้ก็โศกลูกปลาหาเหยื่อกันก่อนนะครับ เก็บเหยื่อไว้ลอยตอนกลางคืน
โอ้โห
โอ้ยวิ่งดีด้วยวิ่งดีด้วย
โอ้
โอ้ย มันช่วยกันวิ่งมันช่วยกันวิ่ง
ปลาโอ้
โอ้
มันมาทุกตาเลย
เต็มที่ครับ แหม นี่เป็นเหลียบนะครับ ทำปลาเค็ม
โอ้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 
โอ้โห เล่นทุกตาเลยอ่ะ ไม่อยู่เฉยนะ
อืม ปลาตัวเล็กมัน
ตัว
บอสเอ็มมาอีกแล้ว
ตัว
สองตัวสามตัว
ไอ้เรียบ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยเอาขึ้นมาอุ้ยของดี ของดีของดีเลยเนี่ย ปลาลิ้นหมา
ที่ ที่ญี่ปุ่นชอบทำกินนี่แหละ
เว้ยเนี่ยเลสุดยอดแล้ว
เอาไหมเอาไหม
หืม
เฮ้ย วัด
ได้ของดีเฉย
นี่เรามาล่าปลาประหลาดนะ
แต่ว่าดักแฉะเก่งแล้วอ่ะ
เออปลาประหลาด
ดูสภาพแต่คนเนี่ยโอ้โห
ตัวประหลาดเลย
มาทีมงานออกแต่ละทีอ่ะคือ ฝนตกตลอดอ่ะ
หาปลาแรกกินเนี่ยอุตส่าห์ตำพริกเกลือ
โอ้
ดึงออกจากชิ้นนี่ดีก็ อะไรวะล่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
เก๋า
เก๋าเอ้ยเก๋าจริงเว้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเก๋า โอ้ย ดึงออกจากหินให้ดีเกิน
แหมเป็นพระเอกคนเดียวเลยนะวันนี้นะ
เกือบเหมือนกันอ่ะเต็มปากเลยนะปะการังน่ะ
โอ้
กำลัง หมึกยังเต็มปากอยู่เลยอ่ะ
แหวนแดงก่อนเนี่ย
เฮ้ย ปลาไหลโมเล
เฮ้ย
อุ้ย
จะประหลาดอีกแล้ว
ปลาไหลโมเล
อุ้ย
เฮ้ยอย่าให้มันพันมันพันใส่เอ็นนั่นเลยนะเป็นก้อนเลยนะ
อุ้ย
มาเลยอะ
ผมก็โดนคุณตอง
เฮ้ยโดนหมึก เออหมึกยังพอมีท่า เฮ้ยปลาไหลโมเลกินอร่อยนัก
อันนี้คิงของผม
เอ้ยไอ้ปลาไหลมาเลยอ่ะ
เอาน่ะ
เฮ้ยปลาไหลโมเลทำข้าวไอ้หน้าปลาไหลกินอร่อยนักนะ
ไปกินวะน่ะ
ประเด็นกินวะ ผัดชาก็อร่อยด้วย
เนื้อเยอะเลย
เนื้องั้นเลยน่ะปลาไหลมะเลเนี่ย ตายได้เนี่ยญี่ปุ่นนี่ห้าร้อยวอนนะเนี่ยตัวเนี้ย อ้ายเสียดายของแหมเสียเต๋าอยู่นี่เสียเต๋าเก็บไปหายน่ะ สู่บอสเอ็มเขาได้บอสเอ็มเขายังพอมีท่านะเว้ยมึก อุ้ย
เกลี้ยงเกลี้ยง
อุ้ย
เกลี้ยง
อุ้ย
สองข้ามเลย
แล้วมันดำเต็มเลย
โอ้ย เปิดปากเอียงแล้วโอ้โหดูเรือ เซ็งเลย อังเกยอังเกย โอ้โห
โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
กลับมาบ้านตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
กลับมากลับมาลัง
ก็มาตายลัง
เฮ้ย
ตัวแรกของค่ำคืนนี้
เอ้ย ใส่สวยใส่สวย
เฮ้ยไม่เจ๊เกินแล้ว
คันออน
โอ้โห
เนี่ยไม่เจ๊เกินเห็นตัวแล้ว
โหเล็ก เล็กที่ไหนอ่ะ
แต่แกชอบหลอก ความไม่สูง
อืม
เอ้าเออ โอ
คนเพิ่ง้ตื่นน่ะ
เล็กเล็กเขาว่าเล็ก
อืม
โอ้ บัดเอ็มเนี่ย
เล็กที่ไหนอ่ะ ไม่เล็กหรอก อืม
เฮ้ยเฉยต้องตักเลยตัวนี้
นี่ตักนี่
ตักหน่อยตักหน่อย
มาวิ
ไหน อ้าว
หลุดไปหายอ่ะ
หยุดแล้ว
แต่แกยังปลดปลาทันเสร็จเลยบอสเอ็มเอาขึ้นมาอีกแล้ว
ลูกปลา
โอ้โหวิ่งละลานทั่วเลยกู บอสเอ็มเก็บไปถึงอะ
อีด้วย
มาแล้วมาแล้วใจเย็น เฮ้ยอย่าอย่ายกอย่ายกเดี๋ยวเขาหลุด มาแล้ว อืม
ขอนอนแป๊บนึงก็ไม่ได้
นายกล้าปลุกนายกล้าปลุก
ว่า
มานี่แล้วยกยกขึ้นยืนเลย คอมมันนี่เลยคอมมันนี่เลย หวานทรงสวิงให้ก่อนนะ อือ
เนี่ยเท
ไม่ เป็นไรโชว์โป้หน่อยก็ได้
เฮ้ย นี่นะ
คนกำลังเกี่ยวเออ
พี่เดียวสุดพอดี
กินไม่รู้เหลือง
โตน่ะ เฮ้ยโตเกยโต
หรือหลุดหลุด
สวิง
หลังแดงนี่น่ะ
หมดเลยอะ
อุ้ยฝาเกมด้วย
ตักหน่อยตักหน่อย
เฮ้ยได้อยู่
อุ้ยมาเกมเอ้
เกมด้วย
โอ้ย
นะ
ย
อะไรหลังแดงอะ
หลังแดงหลังแดง ใสสวยด้วยหืม
มาเจี๊ยบ
อย่างนี้ต้องเกี่ยวบ่อยๆ
<laughs>
เฮ้ยติดดุมมาก็ได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์สยิวเลยอ่ะ
หลังแดงเฉย
โอ้ ใสสวยด้วย คนกำลังเยี่ยวเออ
แค่จะ
โชว์ก่อนนี่ดูตัวก่อน สดๆเลยครับ
ฝนหยดจากฟ้า เธอต้องการแค่ตอนที่ฝนโปรยลงมา
อืม
ฉันมีค่าเพียงเท่า
เป็นไงบ้างเด็ดไหมดีหมอไม้ไม่มาเนาะงั้นหล่อหัวหล่อตูดนี่อีก
ตัวตูจะมี
โอ้ยมืดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยอ่ะ เข่ายังเร็วอ่ะ สดๆครับหมึกหลอดกลางทะเล โอ้โหแสบเลยหล่อน้ำเค็มล้างหน้าเลยอ่ะ
อืมเอไปแก้เออ
ไปก่อนนะ
ของแต้ของแต้
ฮะมันจับลูกปลาแก่งมา อุ้ย
ฮะตาบอด
ไม่มีอะไรขังเลย
ตาหาย
ลูกปลาตายเกลี้ยงกันนะ
จริงไหมน่ะ
มาคนไกล
จริง
งั้นก็ต้องรู้
อ้าวเอาไปอยากตอนไหนลูก
อาจารย์ตองทำมือเก่งกันเนี่ยนะ แล้วหลอกให้ผมทำ
สำหรับทริปนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ <coughs> ก็มีปลาเก๋า อังเกย กระพงแดงปลาสาก ครับผมแล้วก็ไอเลียบ ครับ ที่เหลือก็เป็นปลาแว้นๆได้เพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับ